กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับคราวนี้มาอยู่กันที่เกมแนววางแผนนะฮะวางแผนยังไงไปดูกันเลยครับ VIP Level Up เกมนี้ไม่ต้องเติมเงินนะฮะแค่เข้ามาเล่นทุกวันก็ VIP ขึ้นก็อย่างที่เห็นนะฮะก็เกมนี้ตามชื่อเกมต่อท้ายคือเป็นเรื่องของหน้ากากใช่ไหมครับคือเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีหน้ากาก ก็คือพวกเราตัวละครพวกนี้แหละครับมากขึ้นนะครับตัวละครแรกที่เรามีคือเนี่ยครับหน้ากากเสือ หน้ากากเสือนะครับการเล่นนี่ครับ Adventure นะครับไปดูกันเลยนะฮะขอนำเสนอเรื่องการเล่นก่อนนะครับ ผมก็เล่นมาถึง dungeon level ที่14แล้วนะครับ นี่ก็มีบอกด้วยครับว่า drop อะไรบ้างนะครับมีเรื่องของ เล่นแบบมีดาวด้วยคือต้องเล่นดีๆจบภายใน3 turn จะได้รับ3ดาวนะครับเอาไปลองดูเลยกันแล้วกันนะครับ นี้ก็จะมีเพื่อนให้เลือกด้วยก็แล้วแต่เรานะครับก็จะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ครับ Battle Start เลยนะฮะสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนววางแผนซึ่ง แต่ละ turn เนี่ย เราจะสามารถเลือกได้3อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ์ดนะครับหรือว่าจะเป็นการเดินว่าเราจะเดินไปข้างหน้าไปข้างหลังหรือใช้การ์ดโจมตีนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างกรณีเดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าดีกว่า เอ้ยโอ้ยผมเลือกไม่ทันเวลาหมดกรรม เดี๋ยวเอา auto ออกก่อนนะครับ คือถ้าเกิดเราเดินไม่ทันตามเวลาที่กำหนดมันจะเลือกให้เราเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเลือก โจมตี ไปข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกชาร์จพลังคือมันมี SP ด้วยเราต้องใช้ skill พวกชาร์จพลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเลือก3ท่านี้ก็แล้วกันนะฮะโจมตีไปข้างหน้าครับ โอ้โดนแค่2ตัวเวรกรรม แล้วก็ชาร์จพลังปุ๊บ แล้วก็โจมตีอีกท่าหนึ่งผมตีไม่โดนครับน่าเสียดาย เนี่ยเราต้องคอยmanage แบบนี้ครับแต่ละ turn เราจะโจมตีได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมโจมตี นี่แล้วกันนะครับแล้วก็ ถอยหลังหน่อยแล้วก็ชาร์จ ไม่น่าจะจบภายใน3 turn แล้วล่ะ โจมตีไม่ได้ฮะพลังโจมตีผมไม่พอลองดูก็แล้วกัน โจมตีโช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 ตายไหมตายหมดครับผมโอเคผ่าน3ดาวพอดี พอเข้าใจการเล่นไหมครับเราต้องคอยคาดคะเนเอาเองว่าถ้าเกิดเราโจมตีหนึ่งครั้งแรกไป ครั้งที่2อ่ะศัตรูมันจะทำปฏิกิริยายังไงเดินมาหาเราหรืออะไรคือเราต้องคาดการณ์ล่วงหน้าครับ1 turn สั่งได้3ครั้งแล้วแต่เราเป็นโจมตีหรือเพิ่มพลังหรือเคลื่อนที่แล้วแต่เรานะครับเดี๋ยวเล่นอีกสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ฝึกสมองได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องคิดเลยว่าเอ๊ะ3 turn เนี่ย turn แรกทำอะไร turn ที่2ทำอะไร turn ที่3ทำอะไรนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของกับดงกับดักตามพื้นที่ด้วยไปยืนอยู่ในบางที่ก็อาจจะทำให้เสียพลังได้นะครับเดี๋ยวผมขยับไปหน้ารอบหนึ่งแล้วกันแล้วใช้ skill นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะชาร์จพลัง Recovery เนี่ยนะฮะชาร์จพลังต่อ โอเคไป กระโดดไปข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับศัตรูเดินเข้ามาตัวเดียว2ตัวครับผมใช้ skill อาณาเขตก็ตามที่เห็นนะครับ โอเคชาร์จพลังเรียบร้อยครับแต่ไอหนุมานข้างล่างเนี่ยมันจะเดินมาหาผมไหมอะ เดี๋ยวผมใช้ท่านี้แล้วก็เลื่อนลงแล้วก็ใช้ท่านี้ก็แล้วกันดูอาณาเขตด้วยนะครับจะมีสีแดงบอกเห็นไหมว่าอาณาเขตแบบไหนนะครับอ้าวโจมตี เอ้ยเวนไม่โดน โดดลงไปไม่ได้เลยติดไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันขวางผมอยู่ก็เลยใช้ท่าวืดไปเลย2ท่าครับ เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกคือต้องคาดการณ์ล่วงหน้านะครับถ้าไม่คาดการณ์ล่วงหน้าเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวผมโจมตีด้วยท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ recovery นะครับแล้วก็ใช้ท่านี้ต่อเลย อ่ะดูครับใครจะได้โจมตีก่อนผมโจมตีก่อนครับผมเรียบร้อยครับ1ตัว ชาร์จพลัง อุ้ยไม่เป็นไรครับโจมตีต่อเรียบร้อยครับผม เพราะนั้นอย่าลืมดูพลังของเราด้วยนะครับผมเคยสั่งโจมตีแล้วไม่ได้สนพลังที่เรามี SP อะนะที่เป็นหลอดสีเหลืองอะ ไม่ได้สนใจโดนศัตรูสวนหน้าหงายเลยนะครับคือมันจะโจมตีไม่ออกครับตัวละครมันจะแบบเฮ้ยโจมตีไม่ดอก SP ไม่มี นี่แหละครับคือเสน่ห์การเล่นเกมนี้นะฮะเป็นการลุยภารกิจนะครับก็จะมีภารกิจให้ทำมี monster พยายามทำอีท่าไหนก็ได้ให้จบภายใน3 turn จะได้รับ3ดาว นะครับและแน่นอนครับก็คือดาวก็สามารถเนี่ยสะสมแล้วก็รับรางวัลได้เห็นไหมซึ่งส่วนใหญ่รางวัลที่เราได้จะเป็นพวกหนังสือเอาไว้เรียน skill หรืออัปเกรด skill นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีระบบการต่อสู้อื่นๆอีกเช่น Battle อันนี้คือการ PVP นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลอง PVP เลยก็แล้วกันครับBattlefield Position ครับเลือกเลยครับ ซึ่งการเล่นนี้จะเป็นการต่อสู้กับคนจริงๆนะฮะผมยังไม่เคยเจอบอทนะครับคือเล่นแล้วเจอคนจริงๆเราต้องเหมือนเดิมครับ อีท่าไหนก็ได้เอาชนะให้ได้ครับเดี๋ยวผมเอาท่านี้แล้วกัน แล้วก็ชาร์จพลังและท่านี้ต่อเลยอ่ะจัดไปเฮ้ยมันหลบว่ะไม่เป็นไรครับอยู่ในอาณาเขต <laughs> เฮ้ยมันขยับเข้ามาแล้วไงอยู่ในอาณาเขตครับ แต่ศัตรูจะใกล้ตายแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีเพราะว่าผมเร็วกว่า นะครับผมใช้ท่าที่อยู่ในอาณาเขตศัตรูหมดเลยแล้วก็ recovery กันแล้วกัน จัดไปครับเฮ้ยเวรกรรมไม่โดนครับผมมันเร็วกว่าครับ turn นี้แต่ก็ไม่พ้นอาณาเขตท่าที่3ของผมครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยแหละครับก็ การต่อสู้กัน arena หลักๆแล้วเหมือนกันนะครับความสนุกคือตรงนี้คาดคะเนล่วงหน้าว่าศัตรูจะทำอะไร turn ที่1ของเราสั่งงานได้3ครั้งทำอะไรบ้าง แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้จะสนุกตรงนี้แหละ Tactics จริงๆใช้ความคิดกันจริงๆแล้วก็ต้องสู้คนอื่นจริงๆนะครับส่วนในข้างล่าง Training นะฮะก็คล้ายๆกับ เป็น dungeon พิเศษอะที่ลงแล้วให้เราได้รับพวกเศษของ หนังสือหนังสือพวกนี้คือเอาไว้เรียน skill หรือกราฟ skill อย่างที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้นะครับเป็นเหมือน dungeon ประจำวันมาลงกันได้ เพื่อสะสมเศษนะครับทีนี้การ์ดของเราไปดูที่ไหนดูด้านขวานะครับเดี๋ยวขอแปลเลยแล้วกันนะฮะ status ก็บอกรายละเอียดของตัวละครนะฮะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้นะครับอัปเกรดได้เห็นไหมก็จะใช้หินพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีอัตราการอัปเกรดด้วยนะ <laughs> ไม่ควรอัปเกรดเลยเพราะว่า 35% แหกแน่นอน ก็หินพวกนี้ได้ยังไงก็ได้จากพวกภารกิจต่างๆรวมถึงการ dismantle ด้วยคือการสลาย เราก็เลือกของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยไปสลายได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม dismantle แล้วก็จะได้รับหินกลับมานะครับยิ่งของดีๆก็จะได้รับหินคุณภาพสูงก็จะได้เอามาตีบวกของที่ดีที่สุดของเราได้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นการสวมใส่หลายส่วนเลยมีทั้งหมด6ส่วนด้วยกันแล้วมันจะมี costume ด้วยนะครับตอนนี้ผมสามารถ craft ปีกได้ ซึ่งปีกพวกนี้ได้จากไหนก็ได้จากการทำภารกิจนั่นแหละมันก็จะมีเศษมีอะไรมาให้แล้วเราก็สามารถ craft ได้ซึ่งดูนะครับ1วันเท่านั้น ของฟรีจะเป็นประมาณเนี้ยคือเรา craft ชุดนักเรียนหรือว่า craft ปีกมาใช้ได้ในระยะเวลา1วัน นะครับแต่ถ้าจะเป็น unlimited นี่อาจจะต้องเสียเงินนิดนึงนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมลอง craft ดูนะครับใช้เงิน cash 30 cash นะครับแล้วก็ใช้ปีก2อัน เอาเป็นปีกนางฟ้าก็แล้วกันครับ make wing เรียบร้อยแล้วครับ มีเวลา1วันนะฮะเพราะนั้นแน่นอนครับถ้าเกิดเรามีเศษของปีกหรือชุดนักเรียนนะครับเห็นไหมชุดนักเรียนก็มีนะฮะก็ craft ได้เหมือนกัน craft ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้ครับส่วนด้านล่างเป็น potion ก็จะสังเกตเห็นว่าจริงๆ potion มันใช้ใน dungeon ได้นะแต่ผมไม่เคยใช้เลยนะ ผมลุยเองตลอดนะครับก็ลองกดดูแล้วกันถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยไม่ไหวจริงๆนะทำอีท่าไหนก็ไม่ผ่าน3ดาวไม่นั่นแหละลองดูก็แล้วกันนะครับลองใช้ potion ดูนะครับเผื่อมันจะช่วยได้นะ ส่วน skill นะครับเนี่ยแหละครับเกมนี้ทำมาค่อนข้างปวดหัว นะครับคือตอนแรกเนี่ยเราจะมีแค่เลนเดียวไม่ว่าจะผ่านไปกี่ turn ก็จะมีการ์ดนี้ครับแต่พอท่านผู้ชมเลเวลถ้าจะไม่ผิดคือ10นะมันจะเปิดเลนที่2มา แล้วมันทำไมคืออย่างนี้ครับ turn แรกอ่ะท่านผู้ชมจะใช้การ์ดเซตนี้ turn ที่2จะกลายเป็นเซตนี้แทนมันจะสลับกันไปเรื่อยๆ เพราะนั้นก็เราต้องคอยจัดเอาเองครับว่า turn แรกมาเนี่ยเราจะเอาการ์ดไหนใช้ turn ที่2เอาการ์ดไหนใช้ turn ที่3การ์ดไหนใช้ ต้องคิดกันเองดีๆต้องคิดกันเองดีๆนะครับแล้วเราเปลี่ยนได้ไหมนะครับก็เวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกนะฮะว่า skill เนี่ยใช้ SP เท่าไหร่ความแรงเท่าไหร่อัปเกรดได้ตามรูปเลยเห็นไหมครับแต่ละ skill จะมีรูปที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราก็ไปลง dungeon ประจำวันเพื่อหาเศษ มาอัปเกรดได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมต้องหาเศษอันนี้อีก2อันเพื่ออัปเกรด นะพอเราอัปเกรดเนี่ยไปเรื่อยๆนะอาณาเขตมันจะกว้างขึ้นแรงขึ้น คือเดิมทีมันอาจจะไม่ได้อาณาเขต9ช่องไงมันอาจจะ6ช่องก็ได้แต่อันนี้เราอัปเกรดมาไกลแล้วเลยกลายเป็น9ช่องแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ดูไอ้ตัว B ตัว C อันนี้คือเป็น ranking นะฮะว่าการ์ดใบนี้ดีแค่ไหนนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนการ์ดได้ครับก็ลากมาใส่นะเมื่อกี้ผมลากใช่ปะเนี่ยนะลากออกลากใส่สลับได้นะครับ สลับได้อิสระนะครับสลับได้อิสระ แล้วถ้าเกิดเราจะ craft การ์ดล่ะได้การ์ดประเภทใหม่มาทำไงเนี่ยครับมันจะมี skill book อยู่ เห็นป่ะดูโคตรยากเลยใช่ไหมครับ ดูรู้ไหมว่ามัน craft อะไรได้บ้างโอ้โหดูอย่างยากเลยวิธีสังเกตคือให้ดูรูปบวกที่อยู่ด้านขวาบนของแต่ละการ์ด ไอ้อย่างนี้หมายความว่าเราสามารถ craft ได้ แล้วเราก็ลองดูกันแล้วกันว่าเราจะ craft อันไหนนะครับ อย่างอันเนี้ย recovery เรามีอยู่แล้วนี่ เราจะเก็บเศษนะครับไว้ เพื่อที่จะอัปเกรดดีไหมหรือว่าจะเอามา craft อีกการ์ดหนึ่งอันนี้ท่านผู้ชมต้องคิดเอาเอง โอเคนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการ craft การ์ดติดตั้งการ์ดนะครับ ก็เข้ามาแวะดูก็แล้วกันนะฮะเข้ามาแวะดูนะครับ คือการ์ดพวกนี้มันจะแบ่งตามอาชีพแวะแบ่งตามหน้ากากคือตอนนี้ผมมีไทเกอร์กับเลดฟินิกใช่ป่ะ หรือ Blue Dragon วะไม่รู้อะของใครไม่รู้ คือถ้ามันขึ้นแดงๆอย่างเงี้ยแสดงว่า craft ได้ นะครับ พวกการ์ดที่อยู่ในตามหมวดนี้คือจะเป็นการ์ดของฮีโร่ตัวนั้นๆ แต่ถ้าเป็น common คือใช้ได้ทุกคน นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะ มาได้เศษได้การ์ดได้อะไรตามที่ต้องการแล้วก็มา craft กันรัวๆนะครับ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆ ก็แค่นั้นอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แล้วก็ quest ก็อย่าลืมเข้ามาแวะเวียนดูด้วยว่ามี quest อะไรให้ทำบ้างนะครับ ต่อไปก็ mission ต่างกันยังไง ก็จะอันนี้รู้สึกจะเป็นภารกิจประจำวัน ก็พยายามทำให้ครบ เพราะมีเงิน cash ได้ด้วยนะครับ มีเงิน cash แจก มี energy แจกเรื่อยๆนะครับ สรุปคือเล่นเกมนี้เล่นมันเล่นได้ยาวๆนะ energy มันแจกอะไรมันแจกตลอด นะครับดูด้านซ้ายครับ ก็มีจดหมายนะครับ ก็เนี่ยวันหนึ่งก็แจกของเยอะเหมือนกันนะ ก็ลองรับดูนะครับ มันจะมีคำสั่งรับ อยู่แล้วนะครับเห็นไหมด้านบน receive all item receive นู่นนั่นนี่นะ ก็สามารถที่จะรับได้นะครับ มี achievement ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกโปรโมชั่น อีเวนต์ต่างๆ ลองดูนะครับว่าช่วงนี้มันมีอีเวนต์อะไร คือมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ทีนี้มาดูข้างล่างกันอีกครั้งครับ มีรายละเอียดเยอะมากครับ อันแรก gem shop ร้านขายเงิน cash นั่นเองนะฮะ ก็ผมสายฟรีคงไม่มีอะไรแนะนำมาก เอาเป็นว่าใครที่จะเติมเงินลองดูดีๆก็แล้วกัน มันจะมีแพ็กเกจอยู่ นะฮะ ก็ลองเช็คดูว่า ซื้ออันไหนคุ้มกับตัวเองที่สุดนะครับ ต่อมา Lucky Wheel นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมุน สล็อตนั่นแหละ คล้ายๆกับกาชาปองนะครับ ก็จะมีให้เปิดฟรี ซึ่งไม่ต้องรอเวลาด้วย ก็คือกดเปิดได้เลยนะครับ ไอ Conquest Ticket นี่คือตั๋วผ่านด่านอัตโนมัติ กดปุ๊บผ่านปั๊บอะไรอย่างนี้ เห็นนะก็มีให้ฟรีให้เปิดอยู่ก็มาเปิดนะครับ แจกเยอะเหมือนกันนะ จริงๆ แจกเยอะจริงๆเนี่ยดูดิได้ของได้อุปกรณ์ด้วยนะครับ ต่อมา Relic Box นะครับ อันนี้ก็เป็นกระป๋องอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน สังเกตว่าแจกเยอะไหม <laughs> เยอะจริงๆ เยอะมากดูดิ แจกหงแจกหินแจกอะไรกันเต็มไปหมดเลย นะฮะอ้าวแจกเศษของปีกด้วยนะครับ ก็เก็บไว้ craft พรุ่งนี้ก็แล้วกัน เพราะวันนี้เรา craft ปีกนางฟ้าไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เกมนี้แจกเยอะครับ แต่ว่า มันก็ได้ของทั่วไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ของ rare อะไรมากมายนักนะครับ โหมดอันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจเสริม เช่น exploration คือการส่งฮีโร่ไปสำรวจใช่ไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตอนนี้เรามีฮีโร่ว่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้ไป exploration ได้นะครับ ก็มีเวลาบอกครับว่าจะกลับมาอีกกี่นาที ก็จะได้รับของรางวัลแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีระบบที่ยังไม่เปิดด้วยการ์ด ต้องเลเวล30นะฮะ colony นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งฮะ ก็ลองต่อสู้ดูได้นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือจะมีศัตรูโผล่มาเรื่อยๆนะครับ โผล่มาประมาณ 4-5 wave อะนะครับ แล้วเราต้องเคลียร์ให้ได้ภายใน 20 รอบ 20 turn นั่นเอง นะครับ โอเคอ่ะก็สำหรับเกมนี้หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ แล้วรายละเอียดปลีกย่อยไหนลองดูซิด้านซ้ายบนนะฮะบอกรายละเอียดนะครับ ซึ่งเกมนี้มัน sync กับพวก Google Play อยู่แล้ว เพราะนั้นใครจะไปเล่นเครื่องอื่นไม่มีปัญหาเลย แล้วก็มีลบ Account ด้วยนะ นะใครที่อยากจะลบ ID ลบได้นะครับ ที่นี่นะครับ ส่วนภาษาผมยังไม่เห็นมีภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ส่วน option ก็ส่วนใหญ่เป็นพวกคำแจ้งเตือนเสียงการสั่น ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับ ไม่มีการปรับกราฟิกอะไรทั้งสิ้น นะครับ ส่วนด้านขวาบนก็แค่เปิดปิดอันนี้เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรพิสดารมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นเกมนี้คือต้องเป็นคนที่ชื่นชอบนะครับ เกมที่จะต้องใช้สมอง เพราะว่าค่อนข้างแปลกไม่เหมือนใคร คือเรียกได้ว่าเป็นการคิดแบบ Inception 3 ตลบ <laughs> นะเพราะเกมส่วนใหญ่1 turn 1 action เกมนี้1 turn 3 action และต้องคาดคะเนกันเอาเองนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันละกันที่ชอบเกมแนวประเภทนี้ที่วางแผนและต้องต่อสู้กับคนจริงๆนะฮะมีเนื้อเรื่องมีอะไรให้ทำค่อนข้างมากมายเนี่ยครับจัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับผมนาย Shorty Bluejova ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ